สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว kawinticha buaman รหัสนิสิต 64114000326 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพูดถึงข้อเรื่อง เรื่องดีๆที่บ้านฉันแบ่งปันให้เธอรู้ ไปดูกันเลยค่ะ ข้าขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าข้านะคะเป็นคนจังหวัดลำปางเองนะคะ โดยมีคำขวัญที่ว่าถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งานพระธาตุลือไกล ฝึกช้างไทยให้ลือโลก ซึ่งวันนี้นะคะ keyword ก็คือเครื่องปั้นลือนามนั่นเองค่ะสงสัยใช่ไหมว่าเครื่องปั้นลือนามของจังหวัดลำปางคืออะไร ก็คือชามตาไก่นั่นเองนะคะ เป็นของดีเมืองลำปางนั่นเอง ถ้วยตาไก่นะคะ หรือชามตาไก่เนี่ยเป็นถ้วยเก่าแก่นะคะ ของจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ มีรูปร่างคล้ายๆชามก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเขียนเป็นรูปไก่นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลำปางนั่นเองค่ะ โดยส่วนผสมหลักนะคะก็จะมีดินขาวหรือเกาลินนะคะ คือดินที่มีสีขาวหรือสีซีดจางนะคะ ทั้งในสภาพที่ยังไม่ได้เผาหรือว่าเผาแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าใครสังเกตนะคะถ้วยชามตาไก่ของจังหวัดลำปางก็จะเป็นสีขาวนั่นเองนะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะของถ้วยตาไก่เนี่ยก็เกิดมาตอนปีพศ 2503 นะคะ ก็มีชาวจีนทั้งหมด 2 คนนะคะ ชื่อนายซิลกิมแซ่กวอกนะคะ แล้วก็นายชิมยูแซ่ฉินนะคะ ได้ร่วมกันตั้งโรงงานถ้วยตาไก่ขึ้นมานะคะ เป็นฉบับของแบบเมืองจีนเนาะ ซึ่งจัดตั้งในจังหวัดลำปางนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้ทำการตั้งใช้ชื่อนะคะว่าโรงงานถ้วยชามสามัคคีก็กลายเป็นโรงงานแห่งแรกนะคะ ในประเทศไทย แล้วก็เป็นของจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะถ้วยชามตาไก่เนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยนิยมแล้วนะคะ หรือแทบจะไม่มีแล้วนั่นเองนะคะ โรงงานหลาย ๆ โรงงานเนี่ยก็ได้ทำการยุติการผลิตออกมานะคะ เนื่องจากว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยด้วยความที่ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะทำให้ทุกคนหันมาใช้ถ้วยที่มีความทนทานมากขึ้นนะคะ ซึ่งถ้วยตาไก่เนี่ยมักจะเห็นในตามร้านอาหารที่ขายก๋วยเตี๋ยวจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าส่วนมากถ้าเอามากินที่บ้านอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีถ้วยชามตาไก่กันแล้วนะคะ ถ้วยชามตาไก่นะคะ ไม่ได้แพร่หลายพอสมควรนะคะ จึงได้มีการจัดตั้งรวมกลุ่มนะคะ ชื่อว่ากลุ่มสมาคมเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดลำปางนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ถ้วยชามตาไก่ไว้นั่นเองค่ะ และก็ได้มีการจัดตั้งนะคะพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะที่ใช้เสนอถึงเรื่องราวต่างๆของถ้วยชามตาไก่ของจังหวัดลำปางนั่นเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ